ตลาดน้อยเนี่ยเป็นเรื่องของการอยู่อาศัยเป็นบ้านเรือนเป็นกลุ่มบ้านที่อยู่อาศัยมากกว่าที่จะเป็นตลาด ก็จะเห็นว่ามันจะมีบ้านที่แบบเป็นเก๋งจีนสีด้านนะล้อมลานกลางเนี่ยโดยที่เป็นรูปแบบของบ้านแบบจีนโบราณแล้วก็จะเป็นบ้านเก๋งแบบนี้อยู่หลายแห่งโดยที่ตลาดน้อยเป็นจุดที่มากที่สุด กลุ่มบ้านแบบนี้นะคะเราพบที่ไหนบ้างเราพบในเมืองไทยเนี่ยเราพบที่จันทบุรีสงขลาปัตตานีกลุ่มพวกนี้จะเป็นกลุ่มของจีนเก่าที่เข้ามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายๆแล้วมีการเคลื่อนย้ายมาแล้วก็เข้าสู่ระบบของการเป็นขุนนางในสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วย พอกรุงแตกก็สืบเนื่องมาก็มาเป็นขุนนางในยุคของกรุงธนบุรีแล้วก็ยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็จะเห็นว่าทางแถบนี้จะมีผู้ชำนาญในเรื่องของการค้าสำเภาอยู่ แล้วเราก็จะเรียกว่าตรอกเจ้าสัวจ่า ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นต้นตระกูลของบ้านโซเฮงไถ่
อยู่บ้านนี้ตั้งแต่เกิดโตที่บ้านนี้เป็นทายาทรุ่นที่ 8 ของบ้านนี้ ธุรกิจที่เราทำสมัยก่อนก็คือการค้าขายทางสำเภาเนี่ย ก็อยู่กับแม่น้ำเรือสำเภาก็จอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็ได้เป็นนายอากรรังนก ก็คือทำเรื่อง นำเข้าส่งออกรังนกเป็นหลัก ประวัติของบ้านหลังนี้มาจากเรื่องบอกเล่าแล้วก็เทียบประวัติท่านเจ้าของบ้านแต่ละท่านกับประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็พอจะบอกได้ว่าคร่าวๆว่าบ้านหลังนี้น่าจะเป็นของต้นกรุงรัตนโกสินทร์ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเจ้าสัวคือย้ายจากเมืองจีนมาแล้วก็มาทำธุรกิจเมืองไทยก็สร้างบ้านแบบนี้เลย
ย่านตลาดน้อยเราจะเห็นเลยว่าเป็นกลุ่มเก่า ก็จะมีบ้านตึกแบบนี้หลายแห่งกลุ่มที่ชัดเจนก็คือบ้านโซเฮงไถ่ซึ่งเป็นเจ้าของอะไรเจ้าของท่าเรือสำเภาเพราะนั้นพ่อค้าตระกูลจีนเก่าต่างๆเนี่ยรวมทั้งขุนนางเนี่ยก็จะทำงานอยู่ในกรมท่าก็จะเห็นไหมคะว่าตรงนั้นจุดนั้นก็จะมีกรมท่าซึ่งตระกูลโซเองเนี่ยเจ้าสัวจ่าเนี่ยก็ได้บริจาค นะที่ดิน จนกลายเป็นกรมท่าในปัจจุบัน